ตรงนี้มันไม่มีสันไม่มีอะไรเลย
เรียกว่า slope ลง
slope ปลายพุ่ง
ทำจมูกไปอะค่ะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะเสริมด้วยเนื้อเยื่อเทียมอะค่ะ ค่ะ ชื่อตี้ค่ะ อายุ 24 ทำไป เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
ทำอะไรไปครับ
ทำจมูกค่ะ
เป็นไงตอนแรกอ่ะ ตอนแรกจมูกเราเป็นไงบ้างครับ
มันไม่มีสันนะคะ
ตอนแรกคือปลายมันไม่โอเค
ใช่ค่ะ เหมือนมันไม่เป็นทรงอะค่ะ
ก็คือปลาย โอ้โหก็คือน้องเขาอยากจะเปลี่ยนทรงจมูกก็คือจมูกมันแบบ
งุ้ม
งุ้มงุ้มดูเป็นทรงแบบงุ้มงุ้มลงมา
ปลายมันงุ้มเนาะ
ใช่
หลังทำคือ ปลายดูเขาเรียกอะไรเชิดขึ้นนะ
ปลายคือพุ่งขึ้น
อ่า
เป็นแบบปลายพุ่ง
อ่า
เพราะมีเนื้อเยื่อเทียมอยู่ก็เลยแบบเสริมให้มันปลายพุ่ง
อ่า
อ่า
แล้วก่อนทำเหมือนจะมีเป็นฮัมนิดนึง
ใช่
อ๋อหามตรงนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หลังทำก็จะ slope เรียกว่า slope ลง
slope ปลายพุ่ง
อ่า
slope แต่ไม่ได้เยอะ slope ไม่เยอะแต่ปลายอ่ะพุ่งเลย
อืม
อ่า
อันนี้กี่เดือนนะครับ
1 เดือนค่ะ
1 เดือนเอง
ค่ะ
ลองลอง
อ่ะดู
เงยหน้าเงยหน้า
อ่ะเงยหน้าเงยหน้า
เงยหน้าก็จะอ่ะเงยหน้ามองบนนะรูปนี้
อ๋อนี่เออ อ่ะเงยหน้านิดหนึ่งโอเค
เนี่ย ถ้าเงยหน้านี่เทียบนี่คือแบบ
ชัดเลย
ชัดเลยมีมิติขึ้น
เออดูมีมิติขึ้น
ใช่เพราะตรงนี้มันไม่มีสันไม่มีอะไรเลย
ตรงดั้งเนาะ
ใช่ตรงดั้งอ่ะแล้วพอทำไปมันจะมีมิติขึ้น
อืม
แล้วปลายนี่ชัดเลยว่าแบบ มันพุ่งถึงจะพุ่งแต่มันไม่ทะลุเพราะมีเนื้อเยื่อเทียม
อ่า
อ่าเป็นยังไงคนรอบข้างทักไหม
ทักค่ะ
ทักว่า
ว่าเอยดู smooth ขึ้นอะไรแบบนี้
smooth ขึ้น
ก็จมูกสวยขึ้น ดูธรรมชาติดีค่ะ
เขาชม ดูธรรมชาติเลยเหรอเขาพูดเขาเจอหน้าเราครั้งแรกหลังทำไปเป็นยังไงอ่ะเขาพูดอะไรก่อน
ใช่ ค่ะ ก็พูดว่าดูมีสันแล้วก็เข้ากับหน้าขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปลายมันก็ดูแบบ เป็นทรงกว่าเดิมเยอะเลย
อ๋อ
สวยขึ้นเยอะเลย
ก็คือปลายพุ่งพุ่งเยอะเลย
อืม
ทำจมูกไปอะค่ะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะเสริมด้วยเนื้อเยื่อเทียมอะค่ะ
อืม อ๋อ มันก็จะดู slope ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือคุณหมอเนี่ยมือเบามากค่ะ แล้วก็รอยช้ำเนี่ยก็จะน้อยมาก หลังพักฟื้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์เองค่ะ ไม่เจ็บ คุณหมอมือเบามากค่ะ